ผมพาเดินก่อนนะรอบๆ
โทษนะคะบ้านนี้เคยมีกุมารไหมเพราะหนูเห็นเด็กยืนอยู่ตรงนู้นหรือเคยแท้งไหมคะ
อ่ามาผมชอบคำนี้
เรื่องแท้งต้องถามพวกป้าเลย
กุมารนะ
กุมาร <laughs> พวกป้า
มีกุมารไหมผมตะโกนถามข้างนอกไม่ต้องเข้ามานะฮะข้างนอกมีกุมารไหมฮะ
มีอยู่บ้านนู้น
มีอยู่บ้านนู้นนะ
ผู้ชายนะคะ
เด็กผู้ชายนะ
ผู้ชายใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะเห็นอยู่อยู่ตรงมุมนู้นค่ะตรงโอ่งค่ะ
อ่าอยู่ไหนครับ มุมนี้นะ
หน้าตู้กับข้าวใช่
เป็นคนไปเข้าฝันเขาหรือเปล่าไปแกล้งเขาหรือเปล่า
เปล่านะเขาพูดคำว่าเปล่านะ
พี่ถามหน่อยในนี้มีวิญญาณปอบไหม
ไม่รู้เชื่อได้ว่าน้ำชี้มาที่น้องจา
อุ้ยทำไมอ่ะ
ไม่รู้แล้วก็บอกว่าก็เคยมีแล้วก็แบบเหมือนปิดปากแล้วก็ชี้มาที่น้องชี้มาที่จา
จามยังเด็กอยู่เลย จามีอะไรที่รู้สึกว่าฉันผิดปกติไหม
ไม่
จามีอะไรที่รู้สึกว่าแฟนผิดปกติไหม
ไม่นะ
ที่ที่น้องจาไม่ได้แปลว่าจาต้องเป็นปอบนะพี่เจหนูกลับรู้สึกว่าเขาอะจะให้สื่อสารหรือเขาพยายามที่จะบอกเป็นในๆว่าไอ้วิญญาณเนี้ยมันสื่อสารกระจายอยู่ในความเซนส์หนูนะ
อืม อืม เด็ก เด็กคนนี้เหรอ
อืมในเซนส์หนูนะ
จาก เคยสื่อสารหรือรู้สึกสัมผัสอะไรกับไอ้น้องกุมารนี้ไหม
กับปอบด้วยนอกจากฝัน
ไม่เคยมีแค่เขาเดินผ่านหน้าบ้านแล้วหนูรู้สึกกลัวไม่อยากเขายุ่งไม่อยากยุ่งคือถ้าเขาเดินผ่านหน้าบ้านอยู่หนูจะไม่เลี้ยวรถเข้าบ้านเลยให้เขาเดินผ่านไปก่อนยอมวนรถอีกรอบนึง
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรพี่
มีเพื่อนป้าๆมาแล้วเดินออกไปแล้วไปสวนกับคุณยายท่านนั้นกลับเข้ามาผีเข้าผีเข้ามีอาการชักต้อง
คนนี้ อืม
เอาไปให้พระ เคลียร์ให้เออ
จัดการเลยอืม